กี่คันมาน่ะ เฮียเยอะเกิน เยอะเกินเยอะเกินนี่เยอะเกิน เยอะมาเยอะเกิน
ไทยแลนด์
โห ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โหพี่แล้วลงอะนะ วิ่งเปล่าวิ่งเปล่า
แป๊บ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  แป๊บนึงตำรวจแป๊บนึงแป๊บนึงรถติดแป๊บนึงตำรวจ แป๊บนึงตำรวจรถติดแป๊บนึง ไปก็ได้วะคนเดียวก็ได้วะ จะลองเหินดีๆจะรอดไหมเนาะ รอดปะรอดปะตำรวจรอดปะ ถ้ามึงคิดจะยิงยางกูทางเนี้ยกูบอกเลยมึงคิดผิดแค่นั้นแหละ เดี๋ยวก็เห็นไม่รอดวะ
กลับเข้า
โอ้โห โอ้โห เยอะเกินบางทีอะเยอะเกินตำรวจอะเดี๋ยวมึง นี่ก็เยอะเกินบางทีอะ หลุดแล้วเหรอวะ หลุดง่ายเกินบางทีอะ เฮ้ยเฮียรู้เยอะ ตำรวจไม่มีเปิดบ่อนะตำรวจไม่เปิดบ่อนะ หรือเปิดบ่อนะตำรวจ <laughs> อะไรวะหนีง่ายจังวะ ใครมันหมอปูนวะเนี่ย น่าจะ
มันจะขึ้น จี พีเอส
น่าจะรู้
เลยใช่ไหมถ้าเป็นตำรวจอ่ะ
ไม่ไม่มันจะขึ้นว่า มันบริเวณนี้มันจะขึ้นแค่บริเวณอย่างเดียว
อ๋อว่าแบบมีคนเนี้ยเหรอ
ใช่ตรงนี้มีคนกระทำผิดกฎหมายอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าไม่ได้จับที่ตัวเราและรถใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ถ้าตามนั้นก็ชิบหายพอดีอะ อืมดูเหมือนตำรวจจะไม่มานะโอ้ยขอต่อคำพูด
เหี้ย
เดี๋ยวพี่พาไปเหินตรงนี้กันแก้มือหน่อย
พี่
อะไรหรอ อะไรหนูเป็นอะไรหนูเป็นอะไร
ไปหน้าเวที
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ อ๋อแป๊บนึง
ตำรวจไล่อยู่ปะ
น่าจะไล่อยู่เลยจะไล่อยู่เลย เดี๋ยวพี่พาไปหน้าเวทีกัน
ยังไงก็หนี นะคะ
น่าจะรอดนะน่าจะรอดนะ อันนี้หนูจะไปขึ้นบัตรแก๊งใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
แล้วหนูตีหนูไปตีบัตรแก๊งตอนไหนอ่ะ
ยังไม่รู้
ตอนนึงนะตำรวจตามอยู่ตามตามตามหลังอยู่อ่ะแป๊บนึง
ไหนอะอ๋อเร็วๆรถเราแรงก็อยู่แล้ว หรือเปล่า
แป๊บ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 
ตำรวจ ไหนเดี๋ยวดิมันตามมาแล้วอะ ทันไหมอ่ะ ต้องไปบ้านอันเนี้ยอ๋อ ต้องไปที่เราเคยไปที่ในป่าเลย โอ้แถวนี้แม่งหุ่นเยอะว่ะ
มันอยู่ในการคำนวณพี่หมดแล้วน้อง
<laughs> อยู่ไหนวะตำรวจอ่ะยังโอ๊ยตามมาแล้ว
ยังตามมาอีกเหรอตามมาอีกเหรอ
เร็ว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  ตามมาอยู่
มันแป๊บหนึ่ง
เร็ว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  ต้องหาหนูไม่ค่อยมีคนเลยว่ะท่าน
ชิบหายละอุ้ยดีไม่ระเบิด
แฮ่แฮ่แฮ่ ถอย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 อุ้ย
เรียบร้อยแตก ตายไหมน่ะตายไหมน่ะ
ตายไหมน่ะ
ตายมั้งตายมันไม่ตายวะ
ไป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 
แต่รถเราจะพังไงประเด็น
แล้วพี่ขี่อะไรมาแถวนี้เนี่ย
งั้นก็ตรงนี้แล้วกัน งั้นพี่ก็งัดมาเด็ดตรงนี้เลย
ฮะ โอ้พี่พี่พี่
ขอให้ถึงร้อยขอให้ถึงร้อย
ใจเย็น รอดยังไงก็รอด หรือเปล่า โอ้พี่รถจะพัง
รถจะพัง
อุ้ยสองคันเลยอ่ะ
เฮ้ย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 
อุ้ยพี่พี่มันสี่คันแล้วนะ
มันก็ตามติดเกินบางทีอะ
ใจเย็นครับใจเย็นอุ้ย ฮัลโหล
เดี๋ยวครับผมจะส่งเต้าหู้ครับแป๊บนึง
รถจะพังปะเนี่ย
พัง ต้องอยู่ที่อันนี้ที่อันนี้
พี่ว่ารอดปะ
รอด
สามคันแล้วนะ
รอดรอด
ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นขึ้นขึ้น
รอดอยู่แล้วรอดอยู่แล้ว
อุ้ย
รอดรอดต้องรอด พี่ว่ายังไงก็ต้องรอด พี่พาพี่ให้หนูรอดได้นะให้หนูรอดได้นะ
รอดเลย ไม่ไม่อยากติดคุก
หนูทำตามพี่นะเตรียมตัวลง
เร็ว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 
ดังยังไม่ฟังยังไม่ฟัง
จะไปไหนอ่ะจะไปไหนหรอ
ใจเย็นครับใจเย็นคุณตำรวจ
หนูลง ลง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 
อ่าฮะ ใจเย็นครับ
เฮ้ย ผมให้หมื่นหนึ่ง ให้คนละหมื่นเลยเอาเปล่า
เคสแรกของผมแล้วนะ
ให้คนละหมื่นเอาเปล่า